ไปก็ ตกแต่งด้วยดอกไม้เล็ก ให้
เด็กๆทำอะไรกันครับเนี่ย
เค้ก
ทำเค้กเหรอครับไหนขอดูหน่อย
เออ อย่าเพิ่ง
โอ้โห นี่เอาใส่กล้องสิใส่กล้องสิ อ่า เอาไว้ให้ดูตอนโตเด็กๆทำเค้กเหรอครับ
ใช่
โอ้โห เค้กน่ากินจังเลยเค้กอะไรครับเนี่ย
มันเป็นเค้กช็อกโกแลต
เค้กช็อกโกแลตเหรอครับ
เหมือนว่า
อ่าน่าอะไรเอ่ยโอ้โห อันนี้เด็กคนนี้ก็ทำเค้กช็อกโกแลตเหรอครับ
ครับ
โอ้โห ยกหินไหวเหรอครับ
ครับ
เอาวางลงข้างล่างไหมครับ เดี๋ยวกลัวตกอะครับ
ว้ายตกแล้ว
เออ เค้กมาสิดูดิ
เอ้ยตกแต่งหน้ายังไม่เสร็จ
อือหื อตกแต่งหน้าเค้กกันเหรอครับ
ครับ
โอ้โห น่ากินจังเลย เค้กของเด็กๆ อืม เค้กของเด็กๆน่ากินจังเลย นี่ๆเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันแกะได้ไหม แกะได้ไหม อา แกะหน้าเค้กได้ไหม
ใช่
โอ้โฮ ไม่ใช่เหรอครับ แล้วแล้วจะไปไหนอะครับ ตรงนี้เหรอครับ แล้วข้างล่างแกะได้ไหมครับ
พี่ไอ้ครับ
แกะได้ไหม โอ้โฮ เออ เค้กมาแล้ว ไหนดูซิเค้ก โอ้โฮน่ากินจังเลย
ทาง
เค้กของเด็กๆนะครับ โอ้โฮ วิ่งมาตกแต่ง
ไปเลยเลย
อื้อฮือ
มีไหม
อา พี่ต้นมาเล่นเค้กกับเด็กๆไหม พี่ต้นไปแล้
ไปอยู่แล้วอยู่แล้ว
ว อา เจอแล้วเหรอครับ
ครับ
โอ้โฮ เด็กๆน่ารักจังเลยเนี่ย เล่นอะไรกันเหรอครับ สไปเดอร์แมนของแม่ เล่นอะไรครับ
กินช็อกโกแลตครับ
กินช็อกโกแลตเหรอครับ โอ้โฮ อ่ะบ๊ายบายให้กล้องหน่อยครับ บ๊ายบาย